เออเอา กระจก Mio นะครับ หรือยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับเวลาขันออกจะเข้า เวลาขันเข้าจะออกนะครับอย่าหลงกันนะครับมันมันสลับเกลียว ครับนี่นี่นี่สังเกตดูนะครับเวลาเราเราขันออกมันจะแน่นเวลาเราขันเข้ามันจะเท่ากับขันออกเกลียวสลับนะครับอย่าหลง อ่ะตาลล็อกเลย อืมขันออกจะแน่น มีรุ่นเดียวแค่นี้แหละ ตระกูลยามาฮ่า อ่ะครับ มีรุ่นยามาฮ่ารุ่นเดียวใช่ไหมตาล
ใช่
เออที่ทำเกลียวสลับนะครับ อืมนี่แน่นเป๊ะเลยทีนี้ บางคนนะครับขันออกแบบยิ่งแต่แน่นยิ่งแต่แน่น จน หูกระจกตรงนี้หักนะครับนี่